แต่น่าอยู่แถวนี้ได้ไม่น่าหนีไปไกลหรอกเรียบร้อย สวมหน้ากากไปที ร้อยเอาโอ้แทงตีกูเข้าเดี๋ยวเอาแทงโอ้เจ็บมากเลยแทงโอ้ยแทง เอ้ยพระบิดาพระบิดาใจเย็น พระบิดาหนีไปไหนมอบตัวเหอะคุณโดนจับแล้ว พระบิดาพระบิดา พระบิดาไม่ยอมมอบตัวนะผม เอา offlane มาบ้างมีคนกดซ้ำบ้างไม่งั้นกด carry โอเคไม่มี สองคนที่เหลือ carry เด้อ
ตาคุณแบนแล้ว
ถ้าจะเล่นมอทอสเหรอต้องแบนไอ้ตัวนี้ อายาเตะ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน ผมต้องการเล่นมอทอสอย่ากดแบนเดอร์เนี่ยเราก็กดบอกเพื่อนก่อนนะผม ดูด้วยอัตราชนะกูเท่าไหร่50 กว่าเอง โอเคแนะนำ fighter ให้เลือกคนสุดท้ายนะเดี๋ยวมันเอาตัวมาแก้ทางนะผม อย่างผมเจอคิดล่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอ้เจอกาลีตีแท้งอะไรไม่ค่อยเข้านะแต่ว่ามันจะตี mage ด้วยกันเองเข้านะ
ตาคุณเลือกแล้ว
เอ้ยฝั่งเรามี support โอเคขาด fighter
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวยแต่ fighter ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวทำ damage นะ อาจจะได้ damage แค่นิดนึงแต่ว่าการที่เราฆ่า fighter ด้วยกันมันก็ยากนิดนึง มันเอาซาดิสมาเลยวะ แก้ทางผมแน่เลย <laughs> เออมึงต้อง skill อย่างนี้ดิวะเดี๋ยวกูตบให้ร่วงให้พวก skill แพงๆเนี่ยมาดิ เดี๋ยวคอยดู จะร่วงจริงหรือเปล่า คิล่าเหรอก็มาดิ skill เนี่ยชอบ skill แพงเนี่ย การที่เราตบคนแบบว่า skill แพงนี่มันทำให้เราแบบว่ามีระดับนะผม ถ้าเกิดชนะตานี้ก็แปลว่ามีระดับแล้วอะ คือว่าดีนะผมการที่เราเจอคนที่ skill ดูสวยดูหรูแพง ทำให้เราเป็นคนมีระดับนะผมถ้าเกิด เราไปตบเขาลงนะผม แต่ถ้าเกิดเราตบไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะผมตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะตบลงอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เพราะตัวละครค่อนข้างได้เปรียบอะถ้าเกิดซานิส ถ้ามันไม่ได้เอาซานิสมาเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นอย่างตัวอะไรวะ อย่างตัวแอรี่เนี่ยมันก็ได้เปรียบแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่มีซานิสไง อ๋อซานิสมันไม่ได้ฟาร์มด้วยมายืนเลนวัดกับผมเอาแล้วล่ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับผม จะรอดหรือจะร่วงครับผม พยายามไปเคลียร์ creep ก่อนนะผม เอากีล่ามาฟาร์มผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนี่ครับ เป็นอะไรกูล่ะ มาตีมึงเข้านะ อะไรมึงอะอะไรมึงอะมึงจะแพ้เล่นมอทอสนะมึงอายนะ <laughs> จะแพ้เล่นมอทอสได้ไงอะ อายเลยโอ้ยอะไรโอ้ยคีย์บอร์ดเป็นไรอะแป๊บนึง ไม่กอด จะเดินเข้าป้อมไปตายไปแล้วเมื่อกี้ โอเค ลำพังตัวฉัน ก็จำไม่ได้ที่จะฉุดลังหัวใจเธอเอาไว้ ให้ตายแค้นโอ้ ใจเย็นก่อนคีลา โอ้มันแรงอยู่เนี่ยแต่ว่าต้นเกมนะผมไม่ค่อยมีโล่นะ
An enemy has been defeated.
ที่จะฉุดลังหัวใจเธอเอาไว้ ให้ตายแค่ไหนก็ไม่มีความหมาย ก็หัวใจ เธอเปลี่ยน ไปเฮ้ยเอ้ยกูตายกูแตก เรียบร้อย เรียบร้อย
You have been defeated.
เพื่อนมาช้าไป
Enemy has been defeated.
พอกับ support มาช้าไป
Double kill.
ถ้ามาเร็วกว่านี้ผมคงไม่ตายหรอก เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า ตอนที่ฉันไม่มีใครแล้วเธอไปอยู่ไหน หรือฟ้าจะแกล้งลองใจเราดู ว่าเธอมีความมั่นคงซื่อตรงเพียงใด ฟ้าเลยสั่งคนที่ใจนั้นตามหา มาลองใจเธอดูอะไรกูร้องผิดวะเกี่ยวอะไรกับ RV วะเนี่ย <laughs> เย้ยโดนลุมตายแล้วหนึ่งตัว แพ้ตอนไหนก็ลง stream ตอนนั้นเลยผมแต่ก็คงแพ้ยากอะตอนนี้ เพราะว่าผมคิดว่าโอกาสว่าชนะสูงนะตอนนี้ เพราะฝั่งเราเอา carry ที่ว่าเก่งๆมาไง คือตัวมันดีอยู่แล้วแหละ แต่การเล่นก็ใช้ได้นะเดินกับ support ไง มาดิ บวกจังอนาคตไหวปะล่ะ นาคอส ปล่อยมันก่อนเดี๋ยวมันร้องเดี๋ยวมันร้อง ปล่อยเขาไว้ก่อนนะแต่เขาจะร้องเอานะผม โอเคน่าจะป้อมแตกแล้วล่ะ ไอ้นาคอสก็เดินดีนะตีนี้มันเล่นดีว่ะ เรียบร้อยโยกไปกลางครับผมทำกลางต่อ เดี๋ยวขอเงินขอหาเงินก่อน เอ้ยมีตัวบนอยู่ปะเนี่ยเห็นแบบใช่
An enemy has been defeated.
ด้วย ไอ้เมื่อกี้ผมนึกว่าผมตาฝาดไป
An ally has been defeated.
สวย
Slayer has been defeated.
แต่ตอนนี้มันจะไปตีป้อมคืนนะผม ใช่ด้วยมันจะไปตีป้อมคืนนะ เปล่าวะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
You're done.
เรียบร้อยอันติไปทีนึงไอ้ตัวนี้มันทำได้แค่ถูไถ่เวลาจะฆ่านะผมแต่มันฆ่าต่อเนื่องไม่ค่อยได้ผม เห็ดปลา อ้าวโดนดิอย่างงี้อ้าวจะหนีไงเราสวย สวยเลยครับผมเรียบร้อย
Have defeated an enemy.
<laughs> ไอ้อะถ้าเป็นผมนี่ผมยืนมอบเลยนะ
Have faith in your strength.
โอเคผมจะขึ้นดาบแดงแล้วผมว่าเกมตอนนี้เหมือนเกมมันนำแล้ว ถ้าเกิดเกมเราไม่นำผมก็จะขึ้นเป็นเกาะครับผม ผมพยายามทำเกมมันสุดนะเกมมันนำแล้วผมเราต้องเอาให้สุดเลยนะถ้าเกิดเกมมันนำ อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าไม่สุดก็โอกาสก็พลิกก็สูงนะผม
Retreat!
พลาดว่ะแม่งเอาคีล่ามาฟาร์มแล้วก็ไอ้มอนทอสไปเอ้ยให้นี่ไปนั่น สวมหน้ากาก
Onslaught.
My life.
ให้ไอ้นี่ไปให้คีล่าไปฟาร์มแล้วก็ให้ไอ้ดาซานิสมายืนเลน สวยไม่เสียป้อมอนาค
Bloodbath.
ต
Your team has destroyed a tower.
เอาเลย ถ้าได้ป้อมมันก็ต้องตายอ่ะเอาดิ
Holy splendor!
เอาให้แตก นะ
Your tower has been destroyed.
ทันป่าวะ ทันอยู่ เรียบร้อยทอทอเออทอทอทอเรียบร้อยทอทอเออ สวย
You have defeated an enemy.
โอ้แม่ง ขนาดโดน nerf นะเนี่ย ได้ kill เท่าไหร่แล้ววะ เออได้ kill น้อยอยู่เดี๋ยวรอดูเด็ดเกมนะคนดู
Have faith in your strength.
แทงก็ไม่น่าจะยืนไหวนะผม เอา carry เอาไปเลย สวมหน้ากากไปที ตอนนี้ต้องยกรางวัลให้กับวีล่าเลยผม ไปหาตังก่อนคิดว่าคือตังของเราครับผม พยายามเคลียร์ creep ให้แบบให้พ้นครึ่งแม่น้ำครับผม ครึ่งแม่น้ำนายอ่ะ ไอ้ใครเขาเรียกแม่น้ำนายกันแต่บางคนเขาเรียกนะไอ้พวกเขาเวลา แบบว่า คือหลายคนเขาเรียกอ่ะไอ้แม่น้ำนายเนี่ย ผมก็ชอบเรียกเหมือนกัน
I will have order.
มาจากวีล่าเราอะไปเอามันดีกว่า
Holy splendor!
สวยมอบเพอมอบเพอไม่ได้หรอกฟาร์ม สวมหน้ากาก
Enemy has been defeated.
เราวีล่าผมเหรอ
Scorching brand!
โอเคเราก็โยกไปกลางผมจังหวะนี้
Shut down.
ผมพยายามขึ้นดาบแดงให้ไวนะผมจะเอามากดเลนเขาให้ยับเลย เดี๋ยวแม่งเกิดที่ผายเลยจะเล่นยากถ้าเกิดเกมมันพลิกไปแล้วผม โอเค อะไรไบโอตีกูเข้าเลยเหรอ เพิ่งรู้นะว่ามึงตีกูเข้า
Tower.
โอ้ยแต่นี้ก็เข้าแล้วแป๊บนึงนะ ไปรีเลือดก่อนนะผม ตอนนี้ชนะแก้วเหรอโอ้โหอยากแพ้จังเลยอ่ะ โอ้ชนะแก้วอะไรอ่ะ เพื่อนเราโดนเหรอต้องมาช่วยวะ ต้องระหว่างป้อมกับเพื่อนเราต้อง
An ally has been defeated.
เลือกสักอย่างงั้นผมเลือกป้อมดีกว่า
Enemy has been defeated.
ถ้าเกิดไบโอมันมาไกลนะผมจะกดอันตีเลย
Your team has destroyed a tower.
ออก ไบโอเคนผมไม่ไบโอยังไม่ทันได้สวนเลยครับผม
An ally has been defeated.
โอเคผมต้องเลือกเพื่อนนะตานี้ เราต้องไปช่วยเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมไปปิดหน้ามันโอ
I have seen the face of evil.
เค เรียบร้อยเอ้าชิบหายมีป้อมเนี่ยมองไม่เห็นป้อม ชิบหายละ โอเค แต่เพื่อนเราจะไปช่วยเราหรือเปล่า ไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
I will have
เฮ้ยมันเหมือน มันจะหนีว่าหนีผมอะ เปล่าวะ นอแทงเนาะ นอแทงเนาะ
You're done.
เรียบร้อยเอ้า ทำอะไรอ่ะเอ้าตีโอ้ตีเข้าได้เหรอโอ้ใจเย็นก่อนใจเย็นแม่ยานางใจเย็นก่อน เอาเฮียเกมมัน
Your tower has been destroyed.
จะพลิกแล้วอ่ะชิบหายละ มันจะชิบหายตรงนี้แหละ
Shut down. Shut down. Double kill.
เฮ้ยต้องดันเวฟอีก ถ้าเงินพลิกได้โอเคมันนะ ตอนนี้รอดไปเฉยเมื่อกี้
Stand your ground.
เอาเดี๋ยวบัฟมันเอาดิ เอาดิ เอา แต่ป้อนบัฟให้ไม่เอา จริงๆ fighter ไม่ควรที่จะว่ามาได้ลงได้ buff นะควรที่เป็น carry กับ mage ละมากกว่านะครับเพราะว่าเขาตัวทำ damage ไง มันอยู่ล่างต้องช่วยนาคอส เฮ้ยมันอยู่บนเรียกว่าบน ไม่ได้ออกไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยน
Scorching brand.
คือมอทอสผมไม่จำเป็นต้องจัด item ผมออกตามสถานการณ์เลยผม
An enemy has been defeated.
ได้ว่าถ้าทอเข้าไปอะถ้า carry เราเดินนะ แต่ไม่เดินหรอกไม่เป็นไร
Have faith in your strength.
แต่น่าอยู่แถวนี้ได้ไม่น่าหนีไปไกลหรอกเรียบร้อย สวมหน้ากากไปที ร้อยเอาโอ้แทงตีกูเข้าเดี๋ยวเอาแทงโอ้เจ็บมากเลยแทงโอ้ยแทง เอ้ยพระบิดาใจเย็น พระบิดาหนีไปไหนมอบตัวเหอะคุณโดนจับแล้ว
An enemy has been defeated.
พระบิดา พระบิดาไม่ยอมมอบตัวนะผม ไอ้ตัวนี้มันเหมือนพระบิดาจริงเนาะ เขาบอกกันมาเยอะผมในกลุ่มมาวีอะ โอ้สวย สวย คิล่า เอาคิล่าก่อนมานี่มานี่คิล่าตัวใหม่เหรอ skill ใหม่เหรอเอ้ากูชอบอะไรอย่างงี้คนที่ว่า skill หรูๆแพงๆอ่ะ
Onslaught.
โอ้โห skill หรูๆแพงๆ จะแพ้ skill โมเดลเดิม
Your team has destroyed a tower.
อะไรของเขานะจะแพ้ skill เดิม
Stand your ground.
skin skill หรูก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะมาดิไหนอะ skill หรู ทำ damage จังๆหน่อย มีประโยชน์หรือเปล่าไปซื้อลงซื้อมาโอ้เลอะเทอะ
An enemy has been defeated.
เสีย ตังค์ มีตังค์หรือเปล่าดิ ฮะ
Have faith in your strength.
ไป อดตังค์ซื้อหรือเปล่านี่ โอ้ทำหน่อย damage หรูๆโอ้ขนาดตาดิยังไม่กล้าวัดกับมอทอสผม
Shut down.
อากาลีโอ้เจ็บเจ็บโอ้โอ้ยกาลีกาลีโอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอเคกูออกล็อกคิวไปแล้ว โอ้พระบิดาพระบิดาโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้กาลีปล่อย ulti หน่อยโอ้ยกาลี โอ้กาลีกาลีโอ้ยกาลีเจ็บแล้วพอแล้ว โอเคเจ็บจริงอะเนี่ย โอ้พอแล้วพอแล้วอย่าโชว์อย่าโชว์มากอย่าโชว์มาก อย่าตีกูอย่าตีกู โอ้ยโชว์มากเกิน
An ally has been defeated.
โอ้กาลีกาลีตอนนี้ผมเจ็บจริงว่ะกาลี
Dominated.
One for the books.
Ultimate.
เรียบร้อย เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
Scorching brand.
สวมหน้ากากไปทีสัตว์
Legendary.
โอ้เกมตึงเกมตึงเกมตึง เนี่ยเล่นมอทอต้องออกดาบแดงตาของคุณจะออกเกาะเกิดและป้องกันอะไรก็ตามสถานการณ์ของคุณนะแต่ว่ามอทอสผมแนะนำให้ออกแบบว่า ดาบแดงทุกรอบผมคือมันดีมากผมมันอาจจะฆ่าแบบไม่ได้ damage เต็มที่หรือว่าแรงเวอร์อย่างพวกฟอเรนหรือบัตเตอร์ไฟผมแต่ว่ามันถูกๆได้ขายได้ผม ถือว่าความอึดนะออกไปได้ดีเอามึงทำอะไร support กูละสวมหน้ากากไปดิ เอาสวมหน้ากาก สวมหน้ากาก
Onslaught.
โอ้เจ็บอะไรเอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ kill เหรอโอ้เพื่อนได้ไม่เป็นไร โอ้ my god ต้องรีบจบนะ เดี๋ยวกาลีจะปล่อย ulti เลือดผมเหลือเยอะอยู่อะ เดี๋ยวขอ fight ก่อนขอ ulti เดี๋ยวผมจะ ulti ปุ๊บแล้วผมก็รีบออกมาเลยนะ มันไม่ให้ว่ะ โอ้กาลีกาลีโอ้กาลีกาลีกาลีเจ็บแล้วโอ้โอ้ยโอ้ย พอแล้วพอแล้วเจ็บมากเลย
An ally has been defeated.
อู้ เจ็บมากเลยสัตว์ โอ้ไวโอไวโอผมโอ้ยเจ็บมากเลยโอ้โหกาลีสกิดนะผม โอ้โห บับเจอท้อเข้าไปผม คีล่าคีล่าทำไมโอ้ยกาลีกาลีกาลี โอ้ยกาลีโอ้นี่บูเกินนะผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะผมการทำแบบนี้ผม
Enemy double kill.
เมื่อกี้ผมเลือกที่จะไม่ตายก็ได้นะผมแต่ว่าผมจะตีป้อมให้แตกเนี่ย
Enemy ultimate.
คือถ้าเกิดจะตีป้อมอย่างเงี้ยมันต้องรอคลิปเข้ามาก่อน
Shut down.
ไม่แนะนำให้ทำตามนะเมื่อกี้ทำเพื่อความสนุกนะผม เห็นเกมมันนำแล้วไง แต่ตอนนี้ฝั่งเราตายเยอะแล้ว จะโดนพลิกหรือเปล่าต้องรีบจบนะเมื่อกี้จบได้นะเมื่อกี้ ติดเล่นไปหน่อย ถ้าเราจะเอา dark เราต้องดัน creep เลนนี้กับ2เลนให้หมดก่อน ถ้าเกิดเราดัน creep ไปใช่ไหมเขาก็จะไม่มีทางมาเอา dark ก็ได้เพราะว่าเขาต้องเคลียร์ creep ไง เป็นไงแผนผมใช้ได้ โอเคงั้นผมต้องไปดันเลนบนนะผม ให้เพื่อนเราตี creep ไป ให้เพื่อนเราตี dark ไปแต่เพื่อนเหมือนเราตีได้นะ เนี่ยเราต้องดัน creep เพื่อนนะผม
Towards our
ถ้าเกิดเราจะเอา dark ก็ต้อง เคลียร์ creep เลนบนหรือเลนล่างเลนที่
Enemy has been defeated.
dark มันอยู่ระหว่างกลางอะ เนี่ย สวยเรียบร้อย ไม่ได้มันเยอะเกิน ตอนนี้ฝั่งต้องเลือกระหว่างบนกับล่างบนกับกลางจะเลือกฝั่งไหนครับผม สวมหน้ากากไปทีคีล่าคีล่ากูอยากฆ่าคีล่าไว้สัตว์ โอ้ผมไม่ได้กด X skill
Has been defeated.
ถ้าเมื่อกี้กด X skill คีล่าตายเลยนะ อะไรป้อมโอ้ตีแบบไม่มี creep อ่ะมีตัวไหนทำได้ไหมล่ะ เป็นไงถึงว่าแบบว่าป้อมเลือดเหลือน้อยแต่ตีได้เลยอ่ะ ไปไปไป
An enemy has been defeated.
โอ้เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
จบไปแล้วผม คิล่าไม่ทำเหรอโอ้โห skill ยังหรู กูจะมีดราม่าหรือเปล่าวะ ยังคิล่าไม่ทำเกม ใคร MVP วะน่ะวีล่าเราอีกแล้วผม14 คิวผมฆ่าได้7ตัวเอง ตายไป2รอบ